เมื่อคุณพยายามเอาถังน้ำใส่ที่กดน้ำโรงเรียนมา วันนี้ใส่น้ำที่ออฟฟิศเป็นเรื่องที่ง่ายๆ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมมาได้เวลาละ หนึ่งสองซับลงไปลงไป ลงไปดิวะอย่าลงไปโอ้ยเกือบขิดแล้วกู
เฮ้ยใครอะเปิดประตูใครอะเปิดประตูดิวะกูถามว่าใครว่าเปิดประตูเปิดทำพ่อมึงสิกูจะแจ้งความ เกือบไปแล้วเอาละไอ้โตเกียวเดินเถอะพวกเรา
เมื่อคุณเพิ่งเข้าม.1 แล้วคุณเรียกใครคนหนึ่งว่าน้อง แล้วคุณมารู้ภายหลังว่าเขาอยู่ม.5 แล้ว <laughs> โคตรอายเลยแต่กูต้องเก็บอาการเอาไว้แม่งเป็นรุ่นพี่กูดันไปว่าเขาเป็นรุ่นน้องด้วยกูชิบหาย
เฮ้ยทำไมมันเสียบไม่เข้าสักทีวะแม่งไหนกูดูหน่อยแม่งก็ไม่มีอะไรติดนี่หว่าทำไมเสียบยากเสียบเย็นจังวะแม่งเสียบไม่เข้าสักทีไหนวะมีอะไรตองก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่หว่า
เด็ก1 บวก 1ได้ 2 2 บวก
พวกโรงเรียนมันง่ายมากเลยใช่ไหมเทล
2 ได้ใจเธอ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，
เดี๋ยวอะไรน่ะ นั่นมันไม่ใช่ภาษาไทยแล้วเขาพูดอะไรอ่ะ
在香港这座城市的摄制，主演钱伯乐、
ฮะเชลนายรู้เขาพูดไหม
罗。
โอ้พระเจ้าเชล มาเร็วพวกเราต้องออกจากที่นี่ดูนี่เร็วนี่พวกนายเย่พวกผมเชลคนไทยเริ่มเรียนภาษาจีนมากขึ้นมันทำให้คนฉลาดในไทยเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากเลยลดลง80%แต่ถึงจะลดลงยังไงนายมันก็ไม่มีแฟนอยู่ดี
เฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวาน 2,000 อ่ะ อ้าวเรียบร้อย ผมที่เปิดข้อสอบดูโจทย์ข้อแรกก็รู้ถึงสภาพของเกรดเทอมนี้อุ้ยชิบหายแล้วติดศูนย์แน่ๆบ่รอดแน่ๆกูบ่รอดแน่ๆผมได้สั่งแมวทำอีกอย่างแต่ได้อีกอย่าง
เฮ้ยนี่มึงไปกัดหนูตัวนั้นสิอายกัดหนูตัวนั้นไม่ใช่กัดกู
ผมตอนกำลังกินของแพงๆแล้วนึกถึงเงินที่เพิ่งจ่ายไป เวโคตรแพงเลยกูต้องกินให้คุ้มค่าลิ้มรสความอร่อยให้ได้มากที่สุดมันแพงใช่ฮะทุกคนอะไรที่เราซื้อมาแพงๆเราจะค่อยๆผมทำปากกาตกปากกา
เอ้ยแต่เวลาเล่นซ่อนแอบแล้วมันหากูไม่เจอแน่นอนกูจะไปแอบใต้โต๊ะซอกหลืบที่ไหนที่มันหากูไม่เจอแน่
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง
เพี้ยนทุกท่อนคุณแม่รับไม่ได้โอ้ยเงียบๆสิลูกเฮ้ยฝึกมาแล้วรู้สึกเหมือนมีพลังได้เวลาใช้วิทยายุทธป่าหมา
ผมไปลอยกระทง
ขอให้สิ่งไม่ดีหายไปกับกระทงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอ่ะ
เรียบร้อยฮะกูหายตัว
และนี่ก็คือซีก เออใช่ว่ะมันเหมือนเลยอ่ะตัวดำๆผอมๆวิ่งไล่คนไอ้นี่ก็วิ่งไล่คนมัน
แมลงสาบไม่ใช่สัตว์ที่น่ากลัว
กอดหน่อยครับกอดครับจีกอดครับจี
เจอในชีวิตจริง ผมที่เปิดข้อสอบดูโจทย์ข้อแรกก็รู้ถึงสภาพของเกรดเทอมนี้อุ้ยชิบหายแล้วติดศูนย์แน่ๆบ่รอดแน่ๆกูบ่รอดแน่ๆผมได้สั่งแมวทำอีกอย่างแต่ได้อีกอย่าง
เฮ้ยนี่มึงไปกัดหนูตัวนั้นสิอายกัดหนูตัวนั้นไม่ใช่กัดกู
ผมตอนกำลังกินของแพงๆแล้วนึกถึงเงินที่เพิ่งจ่ายไป เวโคตรแพงเลยกูต้องกินให้คุ้มค่าลิ้มรสความอร่อยให้ได้มากที่สุดมันแพงใช่ฮะทุกคนอะไรที่เราซื้อมาแพงๆเราจะค่อยๆผมทำปากกาตกปากกา
เอ้ยแต่เวลาเล่นซ่อนแอบแล้วมันหากูไม่เจอแน่นอนกูจะไปแอบใต้โต๊ะซอกหลืบที่ไหนที่มันหากูไม่เจอแน่